好男儿莫要说那天下。
ตอนที่ห้า ซ้อนกล โจจื้อหลูยอมรับว่าตนเองศึกษาตำราพิชัยยุทธมาเต็มเปี่ยม อีกทั้งยังใช้การได้อย่างถนัดชำนาญ หลายปีมานี้ ไม่ว่าไปที่ใดล้วนราบรื่น ไม่เพียงกลายเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาคอยออกอุบายวางแผนการให้บิดา ซึ่งเป็นรองผู้บังคับบัญชาการกองพันเจ๋อชง ยังออกปฏิบัติการด้วยตนเอง จอมโจรมีชื่อติดอันดับมากมายล้วนพลาดท่าเสียทีในด่านนี้ ลำพังเงินรางวัลสะสมก็มีมากมายถึง สองพัน กว่าตำลึง โจจื้อหลูไม่สนใจว่าบิดาจะเสียดาย แจกจ่ายเงินส่วนมากให้พลทหารด่านเตามาที่ทำงานถวายหัวให้เขาและบิดา แม้เขาเป็นคุณชายผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในด่านเล็กๆ พื้นที่หนึ่งหมู่สามเฟินแห่งนี้ แต่เนื่องเพราะเป็นกระต่ายไม่กินหญ้าข้างรั้ว จึงมีชื่อเสียงดีในหมู่ราษฎร ครั้งนี้เวียงแหใหญ่เจาะจงพรรคปลามังกรเป็นการเฉพาะ เป็นเพียงความคิดชั่ววูบ สามวันก่อน ชาวยุทธหลิงโจหลายคนมาพบหนึ่งในพรรคพวกของโจจื้อหลู ระหว่างกินเลี้ยงกันหนึ่งมื้อ พวกนั้นกล่าวว่าจะสังหารโหดคนชื่อเซียวเชียงของพรรคปลามังกร เดิมทีโจจื้อหลูไม่คิดเกี่ยวข้องกับเรื่องความแค้นในยุทธภพประเภทนี้ แต่ชาวยุทธหลายคนนั้น ปฏิบัติการคล่องแคล่วฉับไว จับโจรที่หลบหนีมาอยู่ใกล้ๆด่านเตามามอบให้คุณชายโจ โจจื้อหลูเห็นเพียงว่าพวกเขา ขอเพียงรั้งพรรคปลามังกรไว้ที่ด่านเตามาหนึ่งคืน โจจื้อหลูไม่จำเป็นต้องแปดเปื้อนงานสกปรกด้วยมือตนเอง จึงตอบตกลง ผู้ใดจะคาด หลังพรรคปลามังกรมาถึง ไพ่ยื่นจดหมาย เขียนด้วยลายมือของผู้ตรวจการทัพยุทธภัณฑ์คนก่อนของเป่ยเหลียง โจจื้อหลูรับมือไม่ทันตอนนั้นถึงกับโมโหกัดกุ้มชาวยุทธหลิงโจกลุ่มนั้น ว่าช่างไม่รู้จักหนักเบา เพียงแต่กว่าจะสั่งสมชื่อเสียงว่ารักษาสัญญาก็ไม่ง่าย ไม่อยากให้เสียชื่อจึงได้แต่รั้งพรรคป่ามังกรไว้ พร้อมเตรียมการในทางลับ ทันทีที่สองฝ่ายต่อสู้กันขึ้น ก็ให้สมุนคู่ใจนำทหารเข้าแทรก ไม่ให้สถานการณ์ดำเนินไปจนถึงขั้นไม่อาจเก็บกวาดเด็ดขาด แต่ตอนพบค่ำ ได้พบกับสตรีคาดหน้าผากด้วยขนเตียวที่รู้จักมักคุ้นกัน จากการพูดคุยทำให้โจจื้อหลูตัดสินใจให้พรรคปามังกรเสียเปรียบครั้งใหญ่ เช่นนี้ได้ทั้งน้ำใจจากชาวยุทธและผลประโยชน์จากสินค้าที่พรรคปามังกรคุ้มกัน แน่นอนว่า มิได้แตกหักกับขุนนางอู่สั้นกวนผู้นั้น แต่จะนำการค้านี้ไปดำเนินการให้แล้วเสร็จที่เปยหมั่งด้วยตนเอง มีสตรีเปยหมั่งคาดหน้าผากด้วยขนเตียวคอยลากเส้นสร้างสะพาน ถึงตอนนั้น กำไรที่ขุนนางอู่สั้นกวนโทขั้นสี่สมควรได้ โจจื้อหลูย่อมสองมือประเคนให้โดยไม่ขาดแม้แต่แดงเดียว ถึงขั้นมีแต่จะให้มากกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณชายโจนับว่าสร้างสายสัมพันธ์กับคุณนางอู่สั้นกวนโทขั้นสี่อดีตผู้ตรวจการทัพยุทธภัณฑ์ ส่วนชีวิตของหลายสิบคนในพรรคปามังกร โจจื้อหลูได้แต่ขออภัยในใจแล้ว อีกประการ ดีดลูกคิดรางแก้วแล้ว ไม่เพียงหนึ่งเกาทันสองวิหก โจจื้อหลูสีหน้าเรียบเฉยเงยหน้ามองไป ลอบส่งสัญญาณมือ ทันใดนั้นเสียงแหบแห้งหยาบกระด้างตะโกนสุดกำลังจากห้องพักหนึ่งในโรงเตี๊ยม วันนี้บิดาถูกพวกเจ้าอุดทางไว้ทางนี้ ถือว่าบิดาเรือล่มในคลอง ยอมให้เชือดแต่มีพี่น้องในพรรคสามสิบกว่าคนที่แลกชีวิตให้กันได้อยู่ที่นี่ ผู้ใดกล้าเข้ามา บิดาจะถือว่ามันเป็นวีรบุรุษห้าวหาญ สมาชิกในพรรคป่ามังกรส่วนมากยืนชมสถานการณ์อยู่ข้างหน้าต่าง เดิมทีมั่นใจว่าตนเองอยู่นอกวง ยังคิดว่าได้ชมละครชั้นดี อย่างทหารไล่จับโจร คาดไม่ถึงเมื่อได้ยินประโยคนี้ ทุกคนแทบกระอักโลหิตสดราดรดหน้าต่าง โจรสารเลวตัวนี้เป็นผู้ใดกัน สมาชิกหนุ่มในพรรคที่เลือดร้อน ต่างถือดาบคิดไล่ตามเสียงไปเชือดเจ้าลูกเต่าที่ไม่รู้ว่าปีนขึ้นมาจากบ่อไหนทิ้งเสีย ยังไม่ทันออกจากประตู เสี่ยวเชียงรองประมุขและพ่อบ้านก็มานำทุกคนไปอยู่ในสามห้องติดกันข้างๆ ไม่อนุญาตให้ผู้ใดลงมือ พรรคปลามังกรหลายปีมานี้ ไม่มีคุณสมบัติกินดีอยู่ดีนอนเฉยๆรอรับเงิน ในพรรคก็พบเห็นการคิดร้ายต่อกันมามาก ตอนนี้ต่อให้โง่เขลาอย่างไร ก็รู้ว่าติดกับแล้ว แต่ละคนไม่กล้าหายใจเสียงดัง หากเห็นฆ่าสังหารเพราะความบาดหมางระหว่างพรรค พวกเขาล้วนไม่หวั่นเกรง แต่นี่ถึงกับเป็นทหารราบสวมเกราะและทหารม้าอยู่นอกโรงเตี๊ยม เห็นแล้วขวัญหนีดีฝ่ออย่างแท้จริง ต่อให้เคราะห์ดีรอดตาย แต่ถูกข้อหาสังหารเจ้าหน้าที่ พรรคปลามังกรจะยังคงยืนหยัดในเปยเหลียงได้อีกหรือ หลิวหนีหลงสีหน้าซีดเผือดมาถึงนอกห้องแห่งหนึ่ง ปรับลมหายใจหอบกระชั้นให้สงบลง ก่อนยื่นมือไปเคาะประตู นางกระทำการใดไม่อาจกล่าวว่าไม่เด็ดขาด ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันถึงตาย กระทั่งกงสุลหยางก็ไม่พามาด้วย แต่มาตามนัดเพียงลำพัง พร้อมความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใดเปรียบ อยากประจักษ์แก่สายตาว่าเป็นผู้ใดกันในโรงเตี๊ยม ที่คิดลากพรรคปลามังกรจมปลักโคลน นางหวังว่าคนเหล่านี้เพียงต้องการเงินทอง แต่ส่วนลึกในใจรู้ดีว่า คืนนี้สิบมีแปดเก้า ไม่อาจใช้เงินจัดการให้เรื่องสงบได้ มือไม่ทันแตะถูกประตู พลันแสงเย็นวาบสาดประกาย นางสถานวูบ เอนร่างไปด้านหลัง ดาบเล่มหนึ่งทะลุประตูออกมา หลิวหนีหลงถึงขั้นเห็นแสงคมดาบสายหนึ่งฉลับออกจากใบหน้าไปเพียงหนึ่งนิ้ว คนในห้องโจมตีไม่ได้ผล ก็เก็บดาบโดยไม่ลังเล ก่อนถีบประตูห้องอย่างแรง หลิวหนีหลงยังไม่ทันล้มกอง หนึ่งฝ่ามือตบกระแทกใส่พื้น ท่าร่างหมุนควง หลบพ้นบานประตูที่ร่วงหล่นลง ยืนมั่นกลางระเบียง สีหน้าเขียวปัด เห็นบุรุษหนุ่มท่าทางลอยชายพาดดาบไว้บนบ่าเดินออกมาจากห้อง สูดจมูกฟิตฟิตสบตาหลิวหนีหลงก่อนลั่นหัวรอ หากรู้แต่แรกว่าเป็นแม่นางผิวบางเนื้ออ่อน ข้าคงออมมือบ้างแล้ว หลิวหนีหลงสะกดกั้นความเดือดดาลในใจ ข่มอารมณ์ถามเสียงราบเรียบ เหตุใดถึงใส่ร้ายพรรคปามังกร มือดาบหนุ่มผู้นั้นแม้ดูคล้ายพวกเสเพหยอกเย้าหญิงชาวบ้านตามตลาด แต่สายตาและท่าจับดาบกลับทำให้หลิวหนีหลงสะท้านวูบ เป็นผลหุ้มเกราะอันแหลมคมของทัพเปยเหลียงจริงดังคาด ท่านปู่เคยกล่าวว่าทหารในกองทัพต่างจากชาวยุทธ ทั้งสองฝ่ายต่างมือเปื้อนเลือดก็จริง แต่ฝ่ายแรกห้าวหาญไม่หวั่นเกรงต่อความตาย เคี่ยวกรำฝึกฝนจากการเผชิญหน้าพันทัพหมื่นอาชาจนทรหดอดทน บ่มเพาะความเหี้ยมโหดอำมหิต จากการปีนป่ายกองซากศพกลับสู่โลกมนุษย์ หลังมั่นใจสถานะของมือดาบแล้ว นางก็เย็นว่าไปทางร่าง อารมณ์ร่วงดิ่งสู่ก้นเหว คนผู้นั้นแสยะยิ้ม เอ่ยอย่างเปิดประตูเห็นภูผา พี่รองบ้านข้าถูกใจเจ้า หากรู้จักกาลเทศะก็ตามพี่รองกลับไปแต่โดยดี พี่รองให้ข้ากำชับเจ้าคำหนึ่ง หากเจ้ายอมเป็นสตรีของเขา พรรคปลามังกรก็แค่สามสิบกว่าชีวิตนี้แล้ว มีพี่รองคอยสนับสนุน ต่อไปพรรคปลามังกรของเจ้าไปมาระหว่างเปยเหลียงและเปยหมั่งราบรื่น ถือเสียว่าโชคดีเพราะคนคราวเคราะห์ คิดเสียว่าเป็นสินสอดของพี่รองข้าก็แล้วกัน วาจาไม่น่าฟังกล่าวไว้ก่อน พี่รองมีสตรีให้แม่สื่อสู่ขอเป็นภรรยาหลวงแล้ว ส่วนแม่นางหลิวเป็นอนุที่ไม่มีศักดิ์ฐานะก็พอ อย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจ อันที่จริงพรรคปลามังกรของเจ้านับว่าก่อกิ่งสูงแล้ว อีกอย่างให้เจ้าอินชวนเรียกว่าพี่สะใภ้รองได้ นับว่ามีวาสนายิ่ง หลิวหนีหลงยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า โจจื้อหลู พี่รองเจ้าวางแผนได้อย่างแม่นยำโดยแท้ ข้าเลื่อมใสถึงที่สุด เจ้าอินชวนเลียริมฝีปาก ปลายตามองบุรุษที่อ่อนยวบกองบนเก้าอี้ เจ้าหมอนี่ตกอยู่ในเงื้อมมือของพี่รองนับว่าเคราะห์ร้ายไปแปดชาติ ถูกผงเส้นอินอ่อนที่โจรเด็ดบุปผาต้องพกไปยามท่องยุทธภพ ตอนนี้สภาพราวสุนัขตาย เดิมยังมีท่าทีแข็งกร้าว ไม่อยากใส่ความสร้างความเดือดร้อนแก่พรรคปลามังกร เจ้าอินชวนได้แต่กรีดเป็นร่องโลหิตบนต้นขามัน ห่างจากรากชีวีกลางหว่างขาไปเพียงครึ่งนิ้ว นับว่าไร้สิ้นความโอหังแล้ว ถึงยอมแหกปากตะโกนตามพี่รองกำชับมา เจ้าอินชวนจ้องหลิวหนีหลงที่พี่รองหมายตาคิดในใจว่าพี่รองตาแหลมยิ้มเอ่ยว่า เจรจาเหมาะสม รบกวนพี่สะใภ้ออกทางประตูหลังพร้อมข้า ต่อไปพรรคปลามังกรแซ่หลิวหรือแซ่โจ ถึงอย่างไรก็คนบ้านเดียวกันไม่เอ่ยวาจาเกรงอกเกรงใจ พี่รองย่อมมีฝีมือทำให้พรรคปลามังกรกลายเป็นพรรคใหญ่อันดับต้นๆของหลิงโจ เจรจาล้มเหลว อย่าโทษผู้แซ่เจ้าต้องตีเจ้าจนสลบแล้วแบกขึ้นบ่าไปทิ้งบนเตียงในเรือนส่วนตัวของพี่รอง หากเจ้าคิดรุมทำร้ายข้าก็ไม่เป็นอันใด เจ้าอินชวนมั่นใจว่ายังหนีรอดได้ แต่คนที่อยู่ในห้องจะเป็นหรือตายก็ไม่มีผลอันใด แต่ว่าพี่สะใภ้รองต้องต่อยตีกันเช่นนี้ถึงสำราญใจหรือ หลิวหนีหลงรู้สึกรันทด ลูกหลานขุนนางล้วนมากเล่หน้าเนื้อใจเสือเช่นนี้หรือ โจจื้อหลูเป็นเพียงบุตรชายของนายกองระดับโทตำแหน่งรองขั้นหกยังวางแผนคิดร้ายได้น่าสะพรึงถึงเพียงนี้ ตอนแรกท่านปู่ร่วมมือกับลูกหลานของผู้ตรวจการทัพยุทธภัณฑ์ใหญ่ไม่ใช่ยิ่งขอหนังเสือจากพยัคฆ์ หรือตอนแรกศัตรูคู่แค้นของพรรคปลามังกรและจวนแม่ทัพแห่งนั้นวางกับดัก นางสูดหายใจเข้าออกลึกๆเอ่ยเสียงสงบว่า หากเจ้ามีชีวิตออกจากโรงเตี๊ยมไปได้ ฝากบอกโจจื้อหลูสักคำ ให้เขาไปกินอาจม เจ้าอินชวนชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นเอ่ยชมว่า พี่สะใภ้รองน่าชื่นชมยิ่ง เพียงหวังว่าคืนนี้บนเตียงพี่รองจะทำให้ผู้คนชื่นชอบเช่นนี้ ตามแผนเดิมของโจจื้อหลู หลังบีบให้โจรหนีตายสาดโคลนใส่พรรคปลามังกรแล้วก็เจรจากับหลิวหนีหลง จากนั้นเจ้าอินชวนก็สมควรจากไป หากนางยอมอ่อนข้อก็ดี ถ้าไม่ยอมก็ให้โจจื้อหลูนำทหารบุกเข้ามาจับคนในโรงเตี๊ยม ในเมื่อเบื้องหลังใหญ่สุดของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ก็คือคุณชายใหญ่โจ ไม่ต้องจ่ายเงินน้ำใจแม้แต่ครึ่งแดงสำหรับคลื่นลมเท่านี้ เจ้าอินชวนเพิ่งสิ้นเสียง อาจเพราะเรื่องราวดำเนินอย่างราบรื่นจนเกินไปจึงไม่รีบร้อนล่าถอย แต่กลับลากดาบตะบึงอย่างบ้าคลั่งบนระเบียงพุ่งใส่หลิวหนีหลง เมื่อห่างไปเพียงสิบเก้าก็กระโดดปลายเท้าแตะผนัง ส่งตัวแตะผนังอีกด้าน ความเร็วที่พุ่งใส่หลิวหนีหลงพลันฉับไวขึ้นก่อนทะยานตัวขึ้นเงื้อมือฟันดาบลง ไหนเลยมีมิตรภาพอย่างจะเกี่ยวดองเป็นญาติ หลิวหนีหลงยกแขนขึ้นกัน คมกระบี่วาวสาดประกาย สมแล้วที่เป็นหลานสุดที่รักของประมุขหลิว กระบี่ศาสตร์วาลีเล่มนี้เพียงพอให้ชาวยุทธทั่วไปน้ำลายไหลสามเชีย หลังดาบกระบี่ปะทะกัน เจ้าอินชวนก็แสยะยิ้ม ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ หลิวหนีหลงชาวาบสถานไปทั้งท่อนแขน ถอยกลูดไปสองก้าว เจ้าอินชวนท่าร่างแตะพื้น ได้เปรียบไม่รามือ ไม่เปิดโอกาสให้นางหายใจหายคอ สภาวะดาบจู่โจมดุดันเก็บรั้งผ่าเผย บีบให้นางได้แต่ฝืนต้านรับ ไม่มีช่องสำแดงวิชากระบี่ยอดเยี่ยมลึกล้ำ เห็นได้ว่าเจ้าอินชวนไม่ใช่พวกบุ่มบ่ามอวดดี วิชาดาบศาสตร์กระบี่ของทหารอาสาในกองทัพ จะกล่าวไปล้วนเป็นวิธีการสังหารศัตรูอย่างเด็ดขาดฉับไวถึงขีดสุด ไม่พลิกแพลงมากลูกเล่น ต่างจากชาวยุทธที่ไม่ว่ามากหรือน้อย ล้วนเน้นหนักความพลิกแพลงและลูกเล่นของกระบวนท่า จึงถูกมองว่าจุกจิกยุมหยิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เขตขั้นต่ำเป็นรังสีอย่างช่างฝีมือ เขตขั้นสูงเปี่ยมรังสีอย่างเซียนแล้ว เจ้าอินชวนรู้ดีว่า ต่อกรกับหลิวหนีหลงระดับสุดยอดในพรรคต้องไม่เปิดโอกาสให้สำแดงกระบวนท่า หลิวหนีหลงถอยแล้วถอยอีก กลืนโลหิตที่เอ่อท้นขึ้นมาถึงลำคอลงท้อง ในที่สุด ระหว่างเจ้าอินชวนผ่อนเปลี่ยนลมปราณ กระบี่ยาวพลันถูกดาบเคาะรุนแรงจนหลุดมือ เจ้าอินชวนลิงโลดยินดี เนื่องเพราะพี่รองหมายปองสตรีผู้นี้ ไม่อาจลงมือทารุณได้อย่างแท้จริง กะประมาณการให้พอดีเพื่อจับกลุ่มแม่นางหลิวผู้มีวิชากระบี่ไม่สามัญ ไหนเลยจะคาดเพิ่งคลายความระวัง กระบี่ยาวที่หลุดมือ ถึงกับหมุนวนรอบตัวหลิวหนีหลงอย่างแปลกประหลาดพิสดารหนึ่งเที่ยว ก่อนทำมุมแยบคายฉลับผ่านลำคอของเจ้าอินชวน เขารีบเบี่ยงศีรษะหลบ เส้นผมถูกเฉือนขาดไปหนึ่งปอย ฝืนใช้ดาบโต้กลับ หัวร่อลงลูกคอกล่าวว่า กระบี่พรากหัตถาที่ประเสริฐนัก หากไม่ใช่พี่รองเตือนว่าพี่สะใภ้รองถนัดชำนาญนางแอ่นคู่โผผิน ข้าคงได้เสียเปรียบครั้งใหญ่ หลิวหนีหลงไม่สะทกสะท้านเหยียดแขนออก มิใช่เพื่อกำกระบี่ยาว แต่ดีดนิ้วใส่ตัวกระบี่ อีกมือหนึ่งตะปบกระแทกด้ามกระบี่ กระบี่ยาวหมุนติ้วเหมือนลูกข่างกลางอากาศพุ่งใส่เจ้าอินชวน แม้เจ้าอินชวน ซึ่งอายุยังน้อยก็เวียนวนหน้าด่านประตูผีมานับครั้งไม่ถ้วน ยังถึงกับพูดไม่ออก เผยสีหน้าหนักอึ้งเป็นครั้งแรก ไม่กล้าชักดาบส่งเดช เกรงว่าจะถูกนางหยิบยืมสภาวะ พี่รองกล่าวว่า หมัดปืนใหญ่ของประมุขหลิวสถานสะเทือนหลิงโจ กระบวนท่าก้อนหีบที่อัศจรรย์สุดแสน คือจอมปราชญ์สามคำนับ ประสานมือคำนับต่อเนื่องสามครั้งพละกำลังทบทวี ต่างจากกระบวนท่าทั่วไปที่แข็งแกร่งในช่วงแรก ต่อไปเริ่มถดถอยสุดท้ายแห้งเหือด หลิวหนีหลงผู้นี้ เด่นชัดว่าผสมผสานสามคำนับนี้เข้ากับนางแอ่นคู่โผผิน ค่อนข้างรับมือได้ยาก เจ้าอินชวนตัดสินใจหลีกเลี่ยง ชักดาบถอยไปด้านหลังซึ่งเป็นบานประตู ใช้แผ่นหลังชนกระแทกรุนแรง ล่าถอยเข้ากลางห้องอย่างน่าอนาถ เห็นว่าหลิวหนีหลงไม่ได้ตามเข้ามา นางกำกระบี่ยาวไว้มั่น โลหิตผุดซึมออกทางมุมปาก เจ้าอินชวนกำดาบพลางสะบัดมือเล็กน้อย ท่าทางลอยชายเหยียดหยามโลกล่าดังเดิม หัวร่อลงลูกคอกล่าวว่า พี่สะใภ้รองสำแดงกระบี่ได้ประเสริฐ หลิวหนีหลงปาดเช็ดคราบเลือดตรงมุมปาก ยิ้มพลางเอ่ยโตว่า ประเสริฐกับมารดาเจ้า เงียบงันไปชั่วขณะ มุมปากเจ้าอินชวนกระตุกดิกๆคาดไม่ถึงว่านางจะหยาบคาย ภายในห้องแท้จริงแล้วยังมีอีกสองคน แต่ไม่ว่าหลิวหนีหลงหรือเจ้าอินชวน ต่างไม่คิดว่าทั้งสองคนนั้นจะทำอันใดได้ นางเพียงกังวลว่าสองคนนั้นจะเดือดร้อนไปด้วย นางไม่มั่นใจว่าจะรอดชีวิตหรือไม่ หากต่อสู้ถึงขั้นเป็นตายเข้าจริงกับมือดาบที่แซงซุกงำความแหลมคม จึงเลื่อนสายตาเชื่องช้า ส่งสัญญาณเป็นไหนให้ทั้งสองคนอย่าวู่วาม แต่วินาทีต่อมานางก็สิ้นหวังแล้ว ยิ่งสิ้นหวังเป็นสองเท่า เมื่อเห็นบุรุษหนุ่มที่พกดาบเช่นกัน ยืนข้างหน้าต่างโดยไม่ขยับเขยื้อน แถมทำหน้าเมินเฉย แต่ที่ทำให้นางร้อนใจที่สุดคือ หวังต้าสือถึงกับแหกปากร้องลั่นก่อนพุ่งใส่เจ้าอินชวน กระบวนท่าเด็ดของพรรคปามังกรคือหมัดปืนใหญ่ของท่านปู่นาง ซึ่งแยกย่อยจากวิชาหมัดของวัดเลียงฉาน ไม่เน้นความสลับซับซ้อน สำคัญที่ปะทุขุมพลังในพริบตา กระบวนท่านี้ หากพื้นฐานกำลังภายในมั่นคงย่อมเลิศล้ำสูงส่ง น่าเสียดาย เมื่อมาถึงมือของหวังต้าสือผู้เข้าพักมาไม่นาน และยังไม่ขึ้นโถงเข้าหอห้องก็กลายเป็นชั้นวางบุปผาแล้ว เจ้าอินชวนถึงกับไม่สะทกสะท้าน รอจนหมัดชกมาถึงตรงหน้า ค่อยเบี่ยงศีรษะเพียงเล็กน้อย หนึ่งหมัดชกวืดก่อนถูกเจ้าอินชวนเตะอัดใส่เข่า วินาทีต่อไป ดาบเปยเหลียงก็พาดจ่อที่ลำคอหวังต้าสือ อีกมือบีบลำคอยกตัวหวังต้าสือขึ้น เอ่ยพึมพำด้วยสีหน้าลำบากใจ จะหักคอดีหรือบีบให้แหลกดี หลิวหนีหลงร้องว่า ไม่ได้ เจ้าอินชวนได้ยินเสียงฝีเท้าม้าชัดกระจ่างขึ้นทุกที รู้ว่าพี่รองทางนั้นกำชัยชนะในมือแล้ว จึงคิดหาความสำราญท่ามกลางความวุ่นวาย ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า พี่สะใภ้รอง เจ้าพูดสักคำว่าน้องชายสามีดุดันทรงพลังเสียจริง ข้าจะปล่อยสวะตัวนี้ไป แม้ฝีมือหวังต้าสืองงงูปาปา แต่มีความกล้าอย่างซื่อๆ ถูกคนบีบคอ ยังคงตะโกนหน้าดำหน้าแดง คุณหนูไม่ได้ หลิวหนีหลงเอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉย ข้าพูด เจ้าอินชวนออกแรงห้านิ้ว ยกตัวหวังต้าสือลอยกลางอากาศ เอ่ยอย่างได้คืบจะเอาศอก ผีสะใภ้ร้อง อย่าลืมคำลงท้ายด้วยว่า เสียจริงด้วยล่ะ หลิวหนีหลงกำลังจะยอมรับความอดสูนี้ เพียงอ้าปากก็ต้องประกบปากแน่น ตาถลึงเบิกโพลงคล้ายเห็นมารชั่วผีร้ายก็ไม่ปาน เห็นเพียงเจ้าอินชวนไม่ต่างจากปลาใกล้ตาย สภาพดังป่วยสาหัส สองตาเต็มไปด้วยเส้นสายโลหิต อยู่ในสภาพร่อแร่แล้ว ด้านหลังเจ้าอินชวน เป็นบุรุษพกดาบที่ไม่พูดไม่จาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เขาซึ่งเพียงจู่โจมก็ถึงขั้นปิดชีพไม่ได้ชักดาบออกจากฝัก เพียงใช้มือแทงทะลุแผ่นหลังของเจ้าอินชวน บิดทั้งสันหลังขาดสะบั้น